สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเซลจอยนะคะ ที่ปรึกษาการขายอีซูอึ้งวันไต่สาขาสัมพันธ์นะคะ วันนี้จอยก็จะพามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่น 4 ประตูยกสูง 1.9 รุ่น Z เกียร์ธรรมดานะคะ ก็คันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ สีขาวมุกเพิ่ม 7,000 บาทนะคะ จัดโปรดาวพร้อมล้อแม็กแต่งเต็มกันแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 29,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดเซลจอยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูรถกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ ก็มาแพนมาที่กระจังหน้าตัวรถตัวนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ขายดีในตอนนี้นะคะ ออปชั่นมาเต็มราคาไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็กระจังหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมแบบ two-tone แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่คู่กับไฟตัดหมอกเลยนะคะ จุดเด่นของเราอีซูสายซิ่งสายแต่งเนี่ยไม่เคยทำให้คออีซูผิดหวังนะคะ ก็แต่งได้ออกจะแต่งสายไหนก็ลงตัวนะคะ ก็คันนี้นะคะมา ลูกค้าเลือกเป็นแม็ก TE ก้านยก TE 37ก้านยกหยอดแดงนะคะ งาน SUV แล้วก็ น็อตดุมฝาครอบเบรกนะคะ เป็นสีแดงยกชุดเลย แล้วก็ในส่วนของยางนะคะคันนี้รัดด้วยยาง 26560 R18 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แผ่นกล้องมาด้านข้าง ด้านข้างตัวรถมาพร้อมบันไดข้างในการใช้งานได้เลย ส่วนตัวนี้นะคะ ไฟไม่ใช่สีกันศาสตร์ลูกค้าติดตั้งเพิ่ม แล้วก็เบ้ามือจับสีดำตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็สั่งติดตั้งเพิ่มเหมือนกันนะคะ เราจัดโปรเนี่ยก็คือแต่งพร้อมใช้งานกระบะ liner ครบเลยนะคะ แล้วก็มาดูด้านท้ายรถนะคะ ด้านท้ายรถตัวนี้นะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ กันชนท้ายก็แบบ built-in เหมือนกันในรุ่นยกสูงนะคะ ก็สังเกตง่ายๆในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นตัว Z ก็จะมีสัญลักษณ์ Z แล้วก็ DDI อยู่ด้านท้ายรถนะคะ ไฟท้ายเป็น LED แล้วค่ะ เดี๋ยวแพนกล้องมาดูด้านใน นะคะว่าด้านในตัวรถเนี่ยมีออปชันอะไรบ้างนะคะ ตัวรถตัวนี้นะคะ มาพร้อมกระจก ปรับและพับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างก็ไฟฟ้าหมดแล้วค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS นะคะ มีสัญญาณการขโมยที่กุญแจรีโมทให้ด้วยค่ะ แล้วก็หน้าจอแสดงผล 7 นิ้วค่ะ พร้อมกล้องมองหลังเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ ในรุ่นนี้มาพร้อม พวงมาลัยหุ้มหนัง มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยจะสามารถควบคุมเครื่องเสียงและล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะ ในรุ่น Z ตัวนี้นะคะ มาพร้อมเบาะหนังคูลแม็กแล้วค่ะ ตัวนี้จะมาจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องมาดูด้านผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังตัวนี้นะคะ ก็มาดูจะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ ในรุ่น Z ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยค่ะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเวลาใช้งานชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยก็คือสะดวกสบายในการใช้งาน นะคะ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจหรือถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้จอยหน่อยนะคะ แล้วก็ติดตามจอยได้ทางหน้าเพจนะคะ Isuzu UNT by Sale Joy นะคะ ติดต่อจอยได้เบอร์ 0806601022 นะคะ ถ้าสนใจยังไงอยากเข้ามาดูรถทดลองขับนะคะ ก็ทักหาจอยได้เลย แล้วก็จะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสิทธิ์ครอบครัวอีซูนะคะ จะได้ส่วนลดเพิ่ม 5,000 บาทนะคะ ก็ทักสนใจยังไงทักเข้ามากันเยอะๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้จอยหน่อยนะคะ ถ้ามีรถรุ่นอื่นๆนะคะ จอยก็จะพามารีวิวให้ดูแบบ ให้เห็นแบบเรียวๆกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าไงวันนี้จอยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ